ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะ เป็นเงินเป็นทองให้คุณทั้งสิ้นแล้วไม่ใช่เงินน้อยๆนะคะ เงินนี่หลั่งไหลมาเทมาเลยนะ เป็นแบบนั้นนะคะะใต้สำรับเป็นอะไร อือหือ ใต้สำรับเป็น Knight of Pentacles นะคะ แม่หมอว่าในที่นี้นะคะ ความสามารถของคุณทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ มี แม่หมอว่าคุณจะได้รับนะ ได้รับการช่วยเหลือนะคะ จาก เออไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน ไปทำงานที่ใดนะคะ ความสามารถของคุณมันจะเป็น เนี่ย เหมือนที่แม่หมอบอกไปนะคะ ก็คล้ายๆกับแปดเหรียญนั่นแหละ ก็คือความสามารถของคุณทำเงินทำทองให้คุณทั้งนั้นเลยนะคะ เหมือนกับนักรบนะคะเนี่ย ที่รบชนะแล้วเห็นไหมคะ ได้รับปูนบำเหน็จเรียบร้อยนะคะ ได้รับได้รับเงินทอง